でもない。俺は貴様を倒すものだ。
เอาละครับก็กราบสวัสดีครับชาว ดี บี แอล ดี เจ ทุกคนนะครับวันนี้ครับพี่จะมาเล่นด่านนี้นะฮะบอกเลยโคตรมันนะฮะแต่พี่แพ้ไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้คือแบบว่า จังหวะแบบ ไปกดพอดีนะเหมือนกับไปกดปัดหน้าจอนะฮะก็เลยแพ้ครับไม่เป็นไรครับแล้วก็แก้มือไปแล้วตาหนึ่งครับใช้เป็นเทอเรสนะฮะทีมแรกทีมพวกนี้ครับเวลาเล่นมันจะมีแท็กให้เราอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้เราน่าจะรู้กันอยู่นะ เล่นจบได้สองร้อยโคโนคริสตัลแล้วก็ถ้าชนะสามตารวดจะได้ป้ายนะครับซีซั่นสองในการเล่นโหมดนี้นะครับพี่ว่าโอเคอยู่อยู่นะเพราะว่าดาวน้อยดาวเยอะมันเล่นได้หมดไงอ่ะสำหรับนะฮะในแมตช์ที่สองนะแต่แมตช์แรกเอ่อพี่มาล้างแล้วมันแพ้ไง แพ้ตอนที่ว่าจะอัดคลิปแล้วแบบมันแป๊บเดียวนะครับหน้าจอโอเคไม่เป็นไร เอามาดูเกมนี้แล้วกันครับเดี๋ยวมาเล่นเอาป้ายชื่อที่หลังอ่าแต่ตานี้นะครับเจอฝั่งนะฮะในทีมดาวเขาน้อยมากเลยนะฮะแล้วก็เออ เหมือนจะเป็น ไอ ดี รีหรือเปล่าเพราะว่าเอาทีมนี้มาเล่นนะอ่ะอย่าประมาทนะครับทีมนี้ค่อนข้างที่จะเก่งทีมพี่ครับในทีมนี้ก็เลือกเป็นทางด้านของนี่ครับปิกโลโกฮังแล้วก็เทนจินฮังนะ ขอเป็นป่วนๆหน่อยแล้วกันนะฮะ ถ้าใครมีเทอร์เลสอ่ะเอาไปจับเล่นแมตช์แรกสบายนะครับเทอร์เลสกับลูกน้องคือเก่งมากตัดคีนะฮะสลับตัวแล้วถึกกัน อาร์ อาร์ ได้ถึงสองตัวนะอ่าถ้ามีบักเขียวแล้วก็บักเทอร์เลสนะอ่ะมาดูในทีมนี้ครับ เจอกับพี่ชายน่าจะเป็นคนญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นหรือจีนนะญี่ปุ่นนะฮะภาษาอย่างนี้นะอ่ะ โหลดช้าอย่างนี้มี something หรือเปล่านะเสียงพี่ยังไม่ค่อยหายนะขออภัยทีครับช่วงนี้ไม่ได้ไรนะฮะมาดูในเกมกันครับ ที่เปิดมาใช้พี่เทนจินฮางก่อนเลยครับแล้วความสามารถตัวนี้เขาไว้กัน อาร์ อาร์ นะฮะน่าจะไม่ได้ใช้นะกดการ์ดเขียวหลบไปตัวนี้หลบสวยครับเดี๋ยวพี่เทนนะฮะ combo แรงจ้าดสลับมาอย่างนี้น่าจะกินหมูแล้วปะเกมนี้อ่าแล้วเจอทางด้านของ พี่ลืมไปแล้วน้องตัวนี้ชื่ออะไรนะฮะแต่สลับมาเป็นโกฮังก่อนแล้วกันนะฮะ พี่ชอบมากเลยนะตอนที่ดูภาคซูเปอร์ตัวนี้ครับโดนผู้เฒ่าเต่าครับเราเล่นนะ <laughs> อืมกดล็อกตัวนะเมื่อกี้นะครับปิกโลตอนนี้ยังไม่มีทางด้านของเอ่อบราดอาร์เมอร์นะต้องทนไว้ก่อนแล้วกันนะครับยังไม่ได้ตายเกิดตะตีแรงครับจังหวะนี้บราดไปเขาจะเอาสีม่วงลงไหมแต่ตัวนี้ขอกดเรียกการ์ดเขียวก่อนนะฮะปิกโลบราดไปแล้วเป็นทางด้านของเบจิต้าแล้วก็บูล่าลงมานะฮะเรียกบาร์ได้แกนี่ฮะพี่ชอบติด เรียกบาร์จัง วันนี้ครับสไตล์ไป พี่ไม่ค่อยได้เล่นเอ่อคลิปแนวพวกนี้เท่าไหร่นะแต่วันนี้มาลองเล่นเพราะ step พี่ไม่ค่อยเก่งนะฮะความสามารถอธิบายให้พวกเราไม่ได้นะฮะอาจจะไม่ค่อยถูกใจแต่วันนี้ครับโดนทางด้านของนะฮะบราจังสลับมาเป็นปังคุงแล้วเอาพี่เทนมาสลับเพื่อรับ damage นะสีน้ำเงินตีไม่เข้าแน่นอนนะฮะแล้วพี่เทนแกแรงนะครับผมดูครับ critical ข้างด้านล่างครับ ห้าหกแถวนะตอนนี้โดนการ์ดเขียวล็อกตัวอีกแล้วสลับเป็นทางด้านของโกฮังแล้วกัน สวยครับ โอเคน้องเขา overtap น้องดีกว่าเรียกพี่ชายดีกว่าพี่ชาย overtap แล้วตรงนี้ก็มี special move เดี๋ยวขอ stack หลอกไปก่อนนะว่าแล้วบราจางต้องมาครับ กดการ์ดเขียวเรียกมาหนึ่งใบไหมเดี๋ยวพี่รอดูจังหวะเขาหลบได้ป่ะอ้าวไม่หลบนะครับกด ถ้ากดนี่หลุดแน่เลยนะจังหวะนี้ขอตุยท้องก่อนละกัน อย่างครับสลับมาเป็นพิกโลรอดึงจังหวะแล้วก็หลบไม่ติดแล้วตรงนี้พุ่งไปไม่ได้นะฮะโอ้โหแล้วตีโคตรแรงขนาดดาวนิดเดียวนะฮะ โอ้ยพี่ชายโอ้โหบราสามทีล่วงเลยนะพิกโลนี้ใส่คิวเมนประจำตัวมาด้วยนะแต่ไม่มีเซนไค buff มาช่วย เจ็ดดาวน่าจะเก่งนะโอ้โหจะดูครับโดนสีม่วงฮะ โอ้ไม่มีอะไรเลยครับตีแบบเลือดไหลเป็นน้ำเลยตรงนี้ ตุยทองดู damage ระบาดไปโอ้ยเรียบร้อยเปล่า ตายเลยเนี่ยนะฮะโอ้โหแย่แล้วพิกโลเพิ่งตายใหม่ครับแล้วเลือกเป็นสีการ์ดเขียวนะ ได้ไหม อ้าวลืมไปมีพี่เทนนะครับผมอ้าวเลือกผิดพี่เทนจินฮังมาช่วยสบายแล้วตรงนี้ special move ใส่ไปแล้วโดนนะฮะเอาแล้วมือพี่ไปกด Rising ครับกะว่าน้องเขาหลบเนี่ยได้อยู่แรงครับแรง นี่ครับยึกยัก นี่ กด Rising ไปเลยเอาคืน อันนี้กด special move เนี่ยน้องเขาน่าจะไม่รู้แหละเพราะว่าเราเราเพิ่งกดไป <laughs> กดใส่โอ้ยแม่นอีกอ้าวเหมือนน้องเขาจะหลุดหรือเปล่าเนี่ยถ้าอย่างนี้ยอมแพ้แล้วหรือเปล่าครับแต่ เว้ยจะน้องหรือพี่กันแน่เขาเรียกพี่ชายเหมือนเดิมแต่พี่ชายแกแบบปล่อยบอทมาเล่นกับพี่แล้วนะตานี้น่าชนะชิวๆนะฮะถ้าไม่พลาดอ้าวหลบได้ไงเนี่ย หลบได้ไงก้อนนะฮะแล้วก็ ลูกซองไป แรงจ้านะครับตัวนี้หลบไม่ทันมันหน่วงนะ tackle ได้อยู่ ต้องระวังทางด้านของเอ่อบรานะฮะยังไม่ลงมาครับเพราะเป็นน่าจะเป็นบอทแล้วแหละ หลุดอย่างนี้ฮะ กดเลยให้น้องเขาตีถ้าน้องเขาตีได้ก็เอ่อมีทางด้านของเกตนะครับของพิกโลทำอะไรบ้างถ้าเกตเต็ม ก็จะเคลียร์การ์ดที่ฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็ลบแพ้สีแต่ไม่ว่าฝั่งนู้นเป็น ultimate แล้วพี่ไปกดการ์ดเขียวไงโอ้ยตีอะไร <laughs> ต่ำจัดครับแล้วพี่ โอ้พี่เบครับเบกำนันมา special move ยัดไปเรียบร้อยไอ้ปล่อยพลังยัดไปเรียบร้อยแล้วก็ จะเราไปเป็นโกฮังนะมีเทนจินฮังเอาพี่เทนลงมาเลยแล้วกันครับแล้วก็ปิด job ด้วย special move แล้วกัน ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะเล่นไปแล้วก็พากไปนะฮะขออภัยที แต่อยากทำคลิปแนวนี้อยู่นะพี่อ่ะแต่ เดี๋ยวรอฟื้นๆได้ดีก่อนนะฮะเพราะว่าตัวละครที่น่าจะรีวิวก็น่าจะเยอะนะโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ชาย อีกหนึ่งตาก็ได้สองร้อยคนคริสตัลนะแต่แต่ต้องไปเล่นใหม่ให้มันรีด้านล่างนะครับเพื่อได้ทางด้านของป้าย season นะ สำหรับแท็กนี้ครับก็พี่ขอเป็นเลือกเป็นทีมนี้นะครับเซล เซลขายรถไม่ใช่นะฮะเซลนะฮะแก๊งเซลเราก็มีเซลผนึกเซลพลังขึ้นเต่าแต่เสียดายนะพลังอีคิวเป็นประจำตัวใช้ไม่ได้ อันนี้นะแล้วก็มีเซลล์แดงตายเกิดเวลา อาร์ อาร์ นะฮะ ก็ต้องมาดูครับว่าทีมนี้จะเล่นได้ไหมแต่พี่เน้นไอ้สองตัวนั้นเป็นเซนไคไงแล้วก็ดาวมันเยอะน่าจะเล่นได้แล้วโอ้เจอลูกน้องเชอเรสแต่ว่าไม่มีเชอเรส ที่พี่บอกอะถ้ามีเชอเรสมาตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่าตัวสีม่วงหรือเปล่าหรือว่าตัวสีแดงวะมีทางด้านของการ อาร์ อาร์ หรือว่าตัวสีเขียว <laughs> จำไม่ได้แล้วนะต้องไปอ่านต้องไปดูนะครับว่า คนไหนเอ๊ะอะไรอ๋อนึกว่า ที เอช นะฮะแม่ตาลายตาลายว่าตัวไหนมันรับ อาร์ อาร์ ได้แต่มีนะมีครับกับเชอเรสนะฮะแล้วก็เก่งตัดคีตัดอะไรได้ด้วยเนี่ย แต่บักบักหัวไข่อ่ะเออเนี่ยนี่เนี่ยมันถ้ามันกดการ์ดเขียวอ่ะมันสลับสีสวิตช์นะฮะเป็นสีน้ำเงินพี่ก็มาเข้าใจน้องสลับเป็นสีนาทำไมแล้วก็กดมาเหลืองอีกแล้ว <laughs> โอเคไม่ยอมเปิดเลยว่ะขอ tackle ไปก่อนแล้วก็เราก็โจมตีเลย มา ขอหน่อย ก็อืมสลับเป็นโอ้โหสีม่วงว่ะฝั่งโน้นสีเหลืองลืมนะฮะ จะเรียกการ์ดไงต้องลงเป็นตัวที่สองนะถึงจะได้ทางด้านการ์ดนะ โอเคสลับเป็นเซลล์แดงครับน่าจะได้ปราดเล่นอยู่ฝั่งนู้นไม่มีสีน้ำเงินครับฝั่งนี้สลับมาเป็นโอ้โหโดนตัด การ์ดแล้วมีเชงด้วยนะสีม่วงตัวนี้ อ่าหลบไปครับแท็บไปเลย แท็บก็ติดด้วยนะแล้วตัวนี้ขอหลบก่อนแล้วกันครับ หลบไหมอ่าโอเคหลบยึกยึกถอยหน่อยแล้วคามิฮามิฮ่าไม่โดนครับแล้วโดนบราใส่หน้าอย่างนี้โคตรแรงสลับมาเป็นเจฟฟีเลยครับมีเชงเหมือนกันนะฮะเชงสไตร์ครับแล้วก็กดบราไปสองใบถ้าหลุด combo ไม่ได้นะโอ้โหว่าแล้วแล้วโดนไหมเนี่ย โดนเป็น special move นะฮะ โหสลับมาตรงนี้มีผนึกนะแล้วหลบสวยครับแล้วก็กดการมั่วนะครับผนึกเลยบักหัวไข่นี่แหละตัวนี้ อ่าตัวนี้ครับกดการ์ดเขียวนะแล้วก็ strike ไปไม่โดนพยายามจะบรานะฮะน่าจะมีอาร์นะ ตัวนี้เซลล์อู้ แล้วโดนเต็มๆว่ะ ตัวนี้หลบได้โอ้โหแล้วพี่ไปกด special move ค้างไว้ไงแล้วได้บวกครับตรงนี้ได้การนะครับได้บวก กด Rising มันฮะมีลดเวลาสลับตัวครับเซลล์แดงต้องมาแล้วตายเกิดไปไปมาโอ้โหเล่นยากเลยนะมีตัดคีแล้วก็เชงด้วยจำตัวละครความสามารถมันไม่ได้ไงแต่วันนี้เดาถูกนะครับเอาดิเดาถูกแล้วขอบรัดไปบังคับเขาหลบแล้วพี่ต่อยอ่ะยอมตายเกิดเลย มันปัดไปเนี่ย <laughs> ไม่ติดเนี่ยโอ้โหช่วงนี้ครับมึนๆหลอนๆอยู่เหมือนกัน แล้วเจ้านี้ครับ special move ไปเลยครับไม่ได้หลบแน่ครับน่าจะรุนแรงอยู่แน่ขอสักอืมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมโอ้ได้ถึงเก้าสิบเลยนะตรงนี้ strike ไม่โดนแต่ตรงนี้หลบสวยครับรัดปิดฉากไปเลย แล้วยังเหลือทางด้านของเซลล์เนี่ย เอ้ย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 พุ่งไปอย่าอาอาเลยยังไงวะนะ มาได้อยู่เอาตัวอะไรโอ้โหแล้วแรงนะครับแรงแล้ว กดเมนมาแล้วพี่พลาดแล้วไง พี่พลาดแล้วอย่าให้ตัวนี้ตายครับไม่งั้นบักหัวไข่มันมาแน่ครับแล้วเอาเซลล์สีน้ำเงินโอ้โหนึกว่าจะเป็นอาหารนะมารับฝั่งโน้นก็เรียบร้อยครับผมมีกันโคเปเชงแล้วก็ยิงทั้งด้านตีใหญ่ใส่ไปนะ แล้วโจนี้โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้ใช้ ultimate เลยครับไม่คุ้มนะในวันนี้แต่เรามี Rising หนึ่งครั้งครับแล้วจั่วลมคมยิมฮะเหลือเซลล์แดงหนึ่งตัวสลับมาเลยไหมสลับไหมอย่างครับ รอจังหวะสวยๆหน่อยแล้วก็นี่ครับ special move ระยะไกลอย่าโดนเด้อเออตายไปเลยถ้าตายนี่จะเหลือเจ้าหัวไข่เนี่ย โอเคหลบแล้ว Rising ครับในวันนี้ฮะตามสูตรนะครับ ปัดป้อง โอเคแล้วกดทางด้านของ Special Skill หรือว่าการ์ดเขียวนะ รอจังหวะที่ฟรีเซอร์เนี่ย อืมเดาไม่ถูก ตัวนี้เดาไม่ถูกแล้วก็เป็นของเราแน่นอนหรือว่าตัวนี้ว่ามีการ Rising นะเดี๋ยวดูก่อนนะถ้าไม่ตายก็ใช่เลยโอเคไม่ตายนะแสดงว่าตัวนี้มีการ Rising แหมบันเทิงครับเหมือนจะจบสบายแล้วแต่โดนนี่ฮะเหลือเหลือตัวผนึกครับเจ้าตัวหัวไข่ยังไม่ได้ออกจากผนึกนะ แล้ว strike ไปตรงนี้ไม่โดนขอบราดปะทะกันฝั่งนู้นมีโอ้โหทะลุบาร์ด้วย อืมโดนโจมตีรัวๆนี่เดี๋ยวเก็บตัวนี้ไปก่อนครับเดี๋ยวหัวไข่มันออกมานะฮะแต่ว่าโดนหนักอย่างนี้ไม่ได้ไม่ดีแน่ครับเดี๋ยวขอจิ้มหน่อย โอเคการ์ดเขียวติดพอดีเดี๋ยวเจือกเขาให้แล้วก็บราดเก็บไปเลยเพราะว่าสวิตตัวเอ้า สวิตไม่ได้ครับแล้วฝั่งนู้นไม่ติดนะไม่ติดสตาร์ทอย่างนี้ก็เซตโจเลยครับหมายถึงอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วพี่จะเหลือสองหนึ่งนะ จะไหวหรือเปล่า โอ้โหแล้ว เอาหน้าเข้าไปจู้ครับแล้วก็ได้ครับได้มาตอนนี้เหลือหนึ่งหนึ่งแหมจากจะชนะสบายนะฮะมาดวลหัวไข่กันมาเรา นิ่งว่ะไม่ยอมอูพี่สลับมาแพ้สีด้วยอย่างนี้บันเทิงละตะตุยท้องเขาหลบเดี๋ยวบราดมาชนโอ้โหแล้วเรียบร้อยพี่แพ้ได้ป่ะเนี่ย เฮ้ยขี้หมดพอดีมีขอบราดไปหลบไม่ได้ตรงนี้ครับต่อยธรรมดาน่าจะเป็นแมตช์ของพี่นะครับสำหรับแมตช์นี้นะสลับตัวมาแล้วก็มีการ์ดสองใบอย่างนี้เรียบร้อย ตายไหมเนี่ยเหมือนจะตีไม่เข้าเลยโอเคก็เกมนี้ก็ชนะไปครับแล้วก็ได้สองร้อยคนดิจิตอลสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มหรือว่ากำลังหาเพชรนะฮะสองร้อยคนดิจิตอลก็มีประโยชน์ครับเพราะว่าตัวใหม่กำลังจะมาประกาศพรุ่งนี้แล้วนะเราก็วันพุธรู้กัน ว่าจะเป็นตัวอะไรนะฮะอาจจะเป็นตัวแค่ระดับ เอส พี หรือว่าตัว Limited Legend ก็ได้อันนี้ต้องไปดูครับว่าตอนนี้ลุ้นเนี่ยให้เป็น Super Saiyan สามนะ อ่าเพราะว่าตัวมันเท่ โอเคภาคไดมะนะโกจิต้าเด็กแก๊งเด็กอาจจะมาก็ได้นะเดี๋ยวพี่ค่อยไปเก็บป้ายทีหลังเลยกันครับเพราะว่าไม่ผ่านสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับใครที่กำลังหาทีมแล้วก็เล่นครับนี่ครับอันนี้อาจจะเป็น guideline ไม่ได้ครับเพราะว่า เอ่อแค่แนะนำเล่นให้ดูเฉยๆนะฮะเล่นสนุกๆนะฮะ มา warm เครื่องนะเดี๋ยวค่อยกลับไปไลฟ์หลังจากหายป่วยดีนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye bye ขอบคุณครับ
So are you ready for the best? Said, are you ready for the best?
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop.